สวัสดีค่ะ เด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย ช่วงนี้นะคะฝนตกบ่อยมากเลยค่ะ เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ไม่ออกไปเล่นตากฝน ไม่ลุยน้ำโคลนจะทำให้เชื้อโรคกัดเข้าเท้าเราได้ แล้วก็จะทำให้เราไม่สบายด้วยนะคะ เรามาเจอกันวันนี้นะคะ ในคลิปที่2นะคะ ประจำวันพุธนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เนื้อหาเรื่อง ประโยชน์ของบ้านกันนะคะ ประโยชน์ของบ้านมีอะไรบ้าง ประโยชน์ของบ้านก็คือช่วยป้องกันความร้อนจากแสงแดด ป้องกันไม่ให้เราเปียกฝน ป้องกันเราจากลมพายุ ลมพายุ ลมหนาวนะคะ บ้านยังทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แล้วก็รู้สึกอบอุ่นไป ประโยชน์ของส่วนต่างๆ แล้วก็การใช้งานนะคะ หลังคา ดูเด็กๆเห็นหลังคาแล้วใช่ไหมคะ หลังคาใช้ทำอะไรได้บ้าง ใช้กันฝนกันลมกันแดดให้เรานะคะ เวลาถ้าบ้านเราไม่มีหลังคา เราก็จะต้องอยู่ตากแดดอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญเลยค่ะ บ้านเราต้องมีหลังคานะคะ ต่อไปหน้าต่างค่ะ หน้าต่างก็เปิดรับลม ระบายอากาศทำให้อากาศที่บ้านเราถ่ายเทได้สะดวกมากเลยล่ะค่ะ บ้านก็จะได้ไม่อับไม่ชื้น แต่ เมื่อมีอากาศหนาว หรือมีลมพัดแรง เราก็ต้องปิดหน้าต่างด้วยนะคะ ต่อไปประตู ประตูมีไว้สำหรับเดินเข้าเดินออก เวลาเราไม่อยู่บ้าน เราก็ต้องล็อกบ้านให้ดีด้วยนะคะ ปิดประตูให้ดี ใช้กุญแจล็อกด้วยนะคะ หรือว่าเวลาค่ำมืดนี้เราเข้าบ้านแล้วเราจะนอนเนี่ยเราก็ต้องล็อกประตู แล้วก็เอากุญแจมาล็อกอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะผนังป้องกันลม ป้องกันแดด ป้องกันฝน และก็ยังป้องกันคนร้ายข้างนอกด้วยนะคะ ที่จะต้อง เข้ามาขโมยของในบ้านเราอย่างนี้นะคะ ป้องกันอันตรายต่างๆได้ด้วยนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของบ้านนะคะ เด็กๆก็ยังต้องช่วยกันดูแลรักษาบ้านด้วยล่ะค่ะ ต่อไปเรามาทำใบงานกันนะคะ ใบงานที่1นะคะ เขาให้เด็กๆเขียน พยัญชนะรอเรือ ตามรอยประนะคะ เสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำเศษไม้เศษกิ่งไม้นะคะ มา ปะติดลงที่รั้วของบ้าน แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บใบงานไว้เตรียมส่งคุณครูด้วยนะคะ ใบงานต่อไปค่ะ ใบงานต่อไปให้เด็กๆเขียนอักษรวอแหวนนะคะ รอเรือแล้วก็พอสำเภาตามรอยประ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพ มีภาพแหวน ภาพเรือ แล้วก็ภาพเรือสำเภา3ภาพให้สวยงาม แล้วรวบรวมใบงานนะคะ ใส่ในซองไว้ส่งคุณครูนะคะ ใบงานที่3ค่ะ ใบงานที่3ให้เด็กๆเขียนอักษรตัว K นะคะ พร้อมฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ค่ะ เด็กๆลองอ่านฝึกเสียงออกเสียงคำศัพท์พร้อมกับคุณครูนะคะ ตัวแรกค่ะ K I D คิด แปลว่าเด็กนะคะ อีกรอบนึงค่ะ K I D คิด แปลว่าเด็ก นะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ K I T E kite แปลว่าว่าว อีกรอบหนึ่งค่ะ K I T E kite แปลว่าว่าว ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ K E Y key แปลว่าลูกกุญแจ อีกรอบนะคะ K E Y key แปลว่าลูกกุญแจ ค่ะ นะคะใบงานนี้ก็เสร็จไปแล้วต่อไปนะคะเด็กๆคะวันนี้คุณครูไพมีของแถมให้เด็กๆอีกแล้ว วันนี้คุณครูไพก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ดูแล้วก็ได้ฟังกันด้วยนะคะ อยากฟังไหมคะ อยากฟังใช่ไหมล่ะอยากฟังเตรียมตัวได้เลยค่ะเด็กๆรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยนะคะ
นิทานเรื่องที่ 9 บ้านของแสนดี อนุบาล1เล่มหนึ่ง ฉันชื่อแสนดี นี่คือบ้านของฉัน บ้านฉันมีหลังคามุงด้วยกระเบื้องสีแดง มีผนังปูนทาสีขาว บานประตูทำด้วยไม้สีน้ำตาล หน้าต่างเป็นกระจกใส รั้วไม้ทาสีขาว บ้านฉันเป็นบ้านสองชั้น มีประตูอยู่หน้าบ้านและมีหน้าต่างสี่บาน เพื่อนๆทายซิว่าบ้านฉันคือหลังไหน คราวนี้มาดูภายในบ้านของฉันกันนะ ชั้นล่างของบ้านฉันมีห้องนั่งเล่นซึ่งครอบครัวของฉันใช้ทำกิจกรรมมากมายด้วยกัน ถัดไปเป็นห้องทานข้าว ด้านหลังเป็นห้องครัวที่เราช่วยกันทำอาหาร มีบันไดขึ้นไปชั้นบน พี่ฉันเคยตกบันไดเพราะวิ่งลงบันไดด้วยละขึ้นมาชั้นบน มีห้องหนังสือที่ฉันชอบเข้าไปทำการบ้านและอ่านหนังสือ มี2ห้องนอนและห้องน้ำ ฉันนอนห้องเดียวกันกับพี่ ทำให้ฉันชอบห้องนี้ที่สุด เพราะฉันชอบให้พี่อ่านนิทานให้ฟังก่อนนอนทุกคืน เมื่อตื่นเช้า ฉันจะพับผ้าห่มเอง เพื่อนๆพับผ้าห่มของตัวเองหรือเปล่า พวกเราช่วยกันดูแลรักษาบ้านเสมอ ทุกวันเราจะเก็บของเข้าที่ ล้างจานชามที่ใช้แล้ว ทิ้งขยะลงถัง รดน้ำต้นไม้ และทุกอาทิตย์เราจะทำความสะอาดบ้าน ฉันและพี่จะช่วยกันเช็ดฝุ่น คุณแม่กวาดบ้าน คุณพ่อถูพื้น ทำอย่างนี้บ้านของเราก็จะสะอาดสวยงามน่าอยู่
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆฟังนิทานจบแล้ว สนุกไหมคะ สนุกโอเค เด็กๆตั้งใจมากเลยค่ะ ค่ะแล้วก็เด็กๆอย่าลืมนะคะทำใบงานเสร็จทุกใบแล้วก็รวบรวมแล้วก็เตรียมส่งคุณครูนะคะในสัปดาห์หน้าเพื่อมาแลกเอาใบงานเก่า มาส่งเอาใบงานใหม่กลับไปทำต่ออีกนะคะสำหรับวันนี้เราจะเจอกันเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย